วันนี้เราจะมาทำผัดแตงกวาใส่ไข่กันค่ะเพื่อนๆ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนค่ะ ใส่ผงนัวไปค่ะ แล้วก็จะตีไข่ให้แตกเป็นชิ้นๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นก้อนเล็กๆค่ะเพื่อนๆ เป็นชิ้นเล็กๆเนาะ เสร็จแล้วเราก็มาเติมแตงค่ะเพื่อนๆ แตงที่เราหั่นไว้เป็นชิ้นๆค่ะเพื่อนๆ ก็คนให้เข้ากันค่ะ เราก็จะมาเติมผงปรุงรสกันค่ะ เสร็จแล้ววันก็จะเติมน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆ เติมน้ำไปค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ ก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดจนว่าแตงเราสุกได้ที่เลยค่ะเพื่อนๆ